ครับมื้อนี้นะครับ ผมสิพามาหา ต้นไผ่ ลำไผ่นะครับ เพื่อสิไปเฮ็ดบั้งแก๊ส บั้งแก๊สสิไปจูด ใส่บุญกฐินนะครับ ผมเคยเล่นของเล่นชนิดนี้ สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับบ่ได้เล่นมาหลายสิบปีละประมาณยี่สิบปีละ เดี๋ยวผมสิ ตัด ต้นนี้ละลำนี่บ่ว่ามันสิใส่ได้บ่นะครับ มันตัดง่ายนะนะ มันเป็นลักษณะโง่ๆนะครับ กอไผ่นี่ก็บ่แม่นกอไผ่ผู้ใดดอก กอไผ่พอเฒ่าผมปลูกไว้นี่ล่ะ นะ จัดการเลย เดี๋ยวผมสิให้เมียผมไปบอกเพิ่น
บอกว่า
ว่าขอกอไผ่ขอลำไผ่
โอ้ยมันต้องขอดอกคงจะของ
บอก อ้าวไม่มีหูครับ โอเคเลยเฮ้ยมาเบิ่งนี่
มี ระวังอ่ะเดี๋ยวมัน
มาเบิ่งทางนี่ เฮ้ย เบิ่งทางนี่ นี่มันมีหูแต่ว่ามันบ่มีหนอนรถด่วนดอก
มันบ่คือทางภาคเหนือมันคนละภัยมั้ง
มันคนละไผ่
เพราะว่าเราต้องไปดึงออกจากอันนี้นำ สิหักแล้ว ระวังมันดีด
โอ้โห
เกือบ เกือบ
โอ้โห
<laughs> เพราะว่ามันสิหักแล้วมันบ่ได้หักยากเลยดิ
โอ้
เอาเอาลงมานี่ตัดลง
ฮะ เดี๋ยวผมขอ ตัดเป็นทอนเป็นทอนก่อนผมสิใส่อยู่ประมาณสัก สามทอนนี่แหละนี่ประมาณนี้ นี่แหละคิดว่าสิใส่ช่วงนี้เลย
ตัดตั้งยาวเอาสามดอก
หนึ่งสองสาม ตัดออกเพราะมันจะไปมันจะไปสือกล้วย
เออเอา
ก็เลยตัดออกไว้ซื่อๆ เฮ้ยเฮ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งอิหยังวะหมดยังวะ
ทั้งหมดบ่
เออ
ปวกว่ะ
บวกไงหรือหมดวะ นี่ ทุกคนว่ามันโต้ยโต้ยอย่างหมดหมดหรือยัง
เออ คล้ายๆปวกนะ
อืม
แต่ก็คล้ายๆมดแต่ก็คล้ายๆปวก
โอเค ตัดต่อ
ดึง ไม่กระเด็น
แก่หรือไม่ใช่ โอ้ย
ถูกไหม
เหนียว
ฟังพุ่น ไปฟันฟังพุ่น
ข้างที่จะเหนียว
โอ้มันอันนี้ ติด ติดติดติด ระวังเด้ หนักเลย
เรียบร้อยครับทุกคนครับ นี่คือส่วนที่เขาสิใส่ครับ ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปตกแต่งกันเดี๋ยวเอาเขาไปตกแต่งกันอยู่ใน ทางบ้านนะครับไป ของคุณเห็นบอก เอาละครับเดี๋ยวเขาเสียเอาเลื่อยนะครับเขาเตรียมเลื่อยมาแล้วเดี๋ยวเลื่อยตัด ตัดแต่งให้มันเป็นรูปร่าง โอเคเดี๋ยวไปตัดกัน โอเค เอามาเบิ่งหูครับ หูก็โอเคอยู่ ค่อนข้างสี ใช้ได้ หาได้แล้วได้คางนึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเลื่อยคางนั้นอีก โอเคหนาดีอยู่ เดี๋ยวเราสิเอาเหล็กตอกคอมันออกให้มันเป็นหูนะครับ ก็ได้แล้วละ ทะลวงทะลวง ทะลวงให้มันเป็นรูอ่ะ เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยเบิ้ง เที่ยวกันนี่ โอ้ <laughs> เออ มันหัวนี่แหละ เราจะเห็ดหู ไว้แต่จูดนะครับหูไฟ บ่ว่ามันสิได้ผลบ่เพราะมันแมงจ่อเขาบ่เห็น เดี๋ยว
มันตัดมาบ่เห็นลอง
เดี๋ยวค่อยลองเบิ่ง
ลองเอา เอาหูสั่นอยู่บ่
นะโอเคเลยแหละ
เออเอา
โอเคก่อน โอเคเท่านี้ก่อน เอาละครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ บั้งแก๊ส เพิ่งเคยสิลองเฮ็ดในรอบยี่สิบกว่าปีนะครับ อุปกรณ์บั้งแก๊สเขาพร้อมนะครับแล้วก็แก๊สถุงนะครับเขาซื้อมาแล้วนะครับเป็นแก๊สบ่มกล้วย โลละเก้าสิบพุ่นเนาะแพงแล้วก็น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าก็ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปลองกัน เดี๋ยวผมสิลองโยนก้อนแก๊สลงไปในไอ้น้ำ พดบุ้งบุ้งเลย เขาโยนเขาโยนแก๊สลงไปในน้ำ
โยนแก๊ส
พดบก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 บเลย
คล้ายๆอั่นบ่อน้ำพิเศษ
เออ เฮ้ย
บ่อน้ำพุร้อน
เฮ้ยน้ำพุน้ำพุ
บ่อน้ำพุร้อน
นี่นะครับทานแก๊ส ของหูเดี๋ยวบ่เนาะ
ลงหอดบ่
ลงหัว
ลงบ่
ลง
นั่นเด้เห็นอยู่
ลงแล้วลงแล้ว เอาน้ำเทลงไป มันผดเหรอเห็นบ่ เห็นบ่มันผดบอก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  เดี๋ยวสิจูดผมประกล้าเอาไฟแช็กจูดเดี๋ยวสิต่อใส่ไฟนี่
ต่อสมัย เดี๋ยวตากล้องสิถอยไปทางพุ่นเด้อ
เดี๋ยวต้องกล่องถอย
เดี๋ยวอย่าฝ่าว ตากล้องต้องอยู่ใกล้ๆแน่เด้อทุกคน
ไปไหนไปไหน ไปไหน ดังวะ
ดังแฮง
ดังวะ
ดังแฮง
มันสิมีไฟออกหันเลยเด้อเด้อเด้อ
เออ
สิแสดงว่าได้ผล
เออ
นี่มันยังพดอยู่พ่อมึง นี่มันยังพดอยู่
แต่ว่าไฟหลอกหันมันแนวเห็นดอกมันเป็นหยังกังเวน
เออเดี๋ยวสิลอกยังมาคืนให้เบิ่งอีกให้ดูมาก่อน
อืม
อ่ะอีกดอกนึง
ถอยใกล้ๆก่อนเด้อตากล้อง
โอเค
ตากล้องญาติ
ไปไหน ไปไหน ไปไหนโอเคมันยังจูดได้อีกอยู่
ยังมันหมดบ่
ยังมันฟดอยู่นี่มาเบิ่งมันฟดนี่นี่มาเบิ่งมันฟด
บ่ จนกว่ามันสิเซาโฟดแมันบ่
แม่นมันฟดเห็นบ่มันฟด เห็นบ่
แก๊สกับน้ำ
ได้ยินเสียงบ่แก๊สกับน้ำ โอเค ไปจุดอีก เพื่อความบ่ประมาทเขาสิถอยไปไกลๆมันก็ถอยไกลโพดนั่งของกู
แมน บ่เด้ อย่านบ่เคยเห็นนี่เทื่อแรก
เทื่อแรกวะ
เออเทื่อแรกที่เคยเห็นจุดบั้งแก๊ส เด็กเคย
โคตรคิดละ มันต้องไฟลุก
เคยได้ยินแต่เสียง ห้องไหม
ญาติญาติ
อย่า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 หาเห็ด
ฟุดยางแห้งเลย ปืน ทับพม่า อันนี้มันแกนมันฟดแห้งมันฟดโดนมันก็เลยดังแห้ง
พอแล้ว เออ แมน
เออ
ชาวบ้านสิด่าบ่แม่นหยังเดะ
เอาไปแต่จุดบุญกฐิน
เขาสิปล่อย
บุญกฐินจุดบุญกฐิน
เออ
นี่ยังฟดอีกอยู่ไหน
กะด้วยเทหิมเทออก
บ่ได้จุดอีก
หมูเขาสิ
มันยังฟดอีกอยู่
เขาสิปล่อยเฮาได้นี่ <laughs> เขาบ่แม่นหยังเดะ
อยากหักเลย
เขาสิปล่อยมัน
ไม่อยากไหนดังแห้งนะเนาะ
มันดังแฮงเออ
ถือว่าบั้งแก๊สของเขาสำเร็จนะครับหลังจากที่ประเดชมาเป็นยี่สิบกว่าปีฮะ
เออ
ใส่สี่ป้องเลยเดี๋ยวนี้หนึ่งสองสามสี่มันเลยยาว
ไฟลุกวูบเลย
ไทย โย ไทยโย
ไฟลุกวูบเลย
เมื่อล่ะล่างทางล่ะ
ไป พอใจเหรอวะ ฮะ
ถือว่าประสบความสำเร็จ เฮ้ย
ไป
วัดของสิ
ไม่บ่
บ่